ขี้ขโมยลักตัดไม้มาแล้วค่ะ ว้าย มาแล้ว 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 ว้าย คักบ่บาดนี้ ดีนะที่บ่ลงใส่หลังคาเฮือนน่ะ ลงข้างทางพอดีเลย พอดีตรงนั้นมีไฟฟ้าพอดี คักคักคัก อ้ายลาวเก่งขนาดเลย ตัดไม้ได้หลายต้นแล้วมื้อนี้ มื้อแลงอยากกินหยังบุนี่ ตำแจ่วลวกผักให้กินสิกินบ่น้อ แฮงดีปานนี้ เก่งขนาดเด้อค่ะ มา มา มาเบิ่งเอา นี่แหละค่ะ ลำนาอีสานสวีเดนค่ะ เป็นจั่งซี้แหละค่ะ เวลาสิเข้าหน้าร้อน เฮาก็เตรียมตัดไม้ไว้ค่ะ เอาไว้ใส่หน้าหนาวปีหน้าเนาะ ถ้าเกิดตัดช่วงนี้มันจะดีค่ะ ดีเพราะว่าหยังว่าติ มันจะบ่อมน้ำเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ลำนาอีสานสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ